ไม่ขออะไรเยอะเลยกาลีน่าคนบอกมือซ้าย เลียไปก่อนหนึ่งที ไป มือซ้ายไป ปีแคปครับผม บวกแปดขอร้อง หากใครกำลังมองหา ID เทพๆราคาถูกต้องที่นี่เลย ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ไม่ว่าจะเป็นทีม M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด นอกจากนี้ยังมีบริการโอน M รับดึงนักเตะหายาก และอื่นๆอีกครบวงจร ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาล่ะครับหลังจากที่เรียกว่า 5-6 คลิปที่ผ่านมาไม่เจ๊งสักคลิปเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนหลั่งไหลมาให้เปิดกิจเยอะมากก็อย่างที่บอกแล้วก็เตือนกันเสมอว่าการเปิดกิจแต่ละคนดวงมันไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าดวงใครทำบุญมาเยอะอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็อยากให้ดูคลิปที่มันมีก่อนหน้านี้มาด้วยแล้วกันว่าได้ตัวอะไรกันมั่งแล้วกันแต่ว่าดูคลิปนี้เลยก็ได้ไม่มีปัญหาครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเราขออนุญาตกดอันนี้ก่อนมันก็มี Epic กับ Legend ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละกิจนี้มันก็น่าจะหมดวันที่ 23มาอีกประมาณ 8 วันน่ะประมาณนั้นแต่ว่าคลิปนี้น่าจะได้ลงหลังวันที่ 23อ่ะพี่ดูจากทรงแล้วน่าจะประมาณนั้นครับ ขอนี้ก่อนแล้วกันนะเปิดนี้ก่อนปืบตอนนี้เท่าไหร่แล้วโอ้โห500,000 560,000ปืบปืบ380,000ปืบ200,000โอเคน่าจะพอดีนะฮึบอันนี้จะ20,000โอเคกดอันนี้พอดี รับกิจกรรมพิเศษด้วยรับรางวัลอีกโอ้โหสบายหรือรางวัลผู้จัดการครับรางวัลผู้จัดการครับ แลกไปแล้วก็อันนี้เราได้ทั้งหมดได้2โอเคได้2อันพอดีโอเคสัก10,000อ่ะถ้าสมมติใครที่แบบว่าดวงปกติก็ต้องได้การ์ดใบนี้2ใบอยู่แล้วแหละได้การ์ดใบนี้2ใบอยู่แล้วแหละโดยปกตินะแล้วก็จะได้เป็นการ์ดบวกโอ้โหบวก8นี่เหรอใบหนึ่งก็ได้ครับใบหนึ่งก็ได้แล้วก็เหลือ15ก็น่าจะได้การ์ดอันนี้ได้เงินด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในเราจะได้อะไรนะครับโทรหา GM ก่อนฮัลโหลโหลโหลเฮ้ยคราวนี้ไม่เอาใบสุดท้ายนะมันลุ้นเกินไปโอ้โหใจจะขาดเมื่อกี้เวียร่าขอใบรองสุดท้ายแล้วกันขอล้านล้านนะ GM จุ๊บจุ๊บเหมือนเดิมเหมือนเดิมคนดูเยอะคนดูเยอะ800คน800คนครับครับครับโทรบอกเรียบร้อยล็อก rate ให้พี่แน่ตอนนี้เรามีเงินอยู่4แสนล้านตีกลมมี4แสนล้านแล้วกันนะ เอาละเราได้เงินประมาณ150,000โดยประมาณก็ถือว่าเป็นเบสกลางๆไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้ด้วยนะครับการ์ดบวก8เราได้หมด1ใบ2 3 4 5 6 7เห็นไหมเมื่อกี้ไอดีเมื่อกี้มันจะได้การ์ด98 6ถึง8อีกใบหนึ่งด้วยแสดงว่าเราเปิดได้ในนั้นแน่ลุ้นเยี่ยวเหนียวใบสุดท้ายไม่เอาดิขอแบบว่าลองสุดท้ายแล้วกันขอใบสุดท้ายลองสุดท้ายแล้วกันเอาละใบนี้ก่อนไปก็ยังลุ้นนอร์เวย์เหมือนเดิมใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมขอนิดเดียวตอนนี้คนติดตามพี่เท่าไหร่แล้วพี่ขออนุญาตนะครับตอนนี้คนติดตามพี่ทั้งหมด 16,300 แล้วอ่ะอีกแค่นิดนึงมันจะครบ 16,400 แล้วใครที่ดูอยู่ก็รบกวนด้วยแล้วกันฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับกับนอร์เวย์ใบนี้ครับจุ๊บๆไอคอนอัพ stat หรือเปล่าครับอัพครับแต่ยังไม่ถึงเวลาไงประเด็นนะโครเอเชียครับกลางรับโครเอเชียใครว่าโครเอเชียมิลินโควิดเหรอ อ๋อโบโซวิกนะครับแหมโครเอเชียโบโซวิกนะมันมิลินอะไรไม่ใช่นะฮะบวกเรามีบวก5อยู่บวก5เดี๋ยวกันนะบวก9บวก5มีใบเดียวเหรอ9บวก5 2ใบโอ้โหน้อยเกิน <laughs> น้อยเกิน ผมได้กลิ่นความคุ้มเอ้ยคุ้มแน่ฟีฟ่าออนไลน์4มันไม่ปิดนะครับแต่ว่า โอ้โห ronaldo โอ้โหตกใจนะเมื่อกี้ลุ้นเลยเนี่ยใครเนี่ยริมันโดเหรอหรือโอกาก้าโอ้โห80,000 ล้านเลยเหรอโอ้นี่การ์ดแบบการ์ดเดาๆนะเนี่ยโอ้80,000 ล้านเลยเหรอกาก้าโอ้ได้เรื่องเนี่ย LN มาทักทายแล้ว LN มาทักทายแล้วเนี่ยถ้าได้ LN บวก8รู้เรื่องบวกรู้เรื่องฟีฟ่ามันไม่ปิดนะครับมันแค่จะเปลี่ยนชื่อเป็น EA Sport เท่านั้นเองนะครับเฮ้ยการ์ดกากๆก็ได้กาก้าเหรอวะเนี่ยมือมันจะดีเกินไปแล้วนะมือมันจะดีเกินไปแล้วนะนี่ขนาดการ์ดแบบซิกกระดอยๆด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราติ๊กพวกนี้ออกก่อนมาก็โรโฮนี่แค่ลุ้นแค่ลุ้นบวก5ยังมาเลยเนี่ยอะไรของมันวะน่ะ
Okay.
ไป ทำไมกระตุกฮะกระตุกเหรอมีใครกระตุกไหมอะ VTR ครับชิลีโอฮะโอ้โหบาโวชิลีก็นึกว่าอเล็กซิสนะครับเป็นบราโวโอ้โหชิลีถ้าเป็นอเล็กซิสนี่คือรู้เรื่อง เกือบไปแล้วล่ะบาโวก็ยังดีเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนพลที่อยู่บาซ่ายุค MSN ด้วยนะคาร์ดิโอบาโวหรือเปล่าวะทันกันหรือเปล่าวะไม่รู้นะใครรู้ก็ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นเมนรับพี่ไม่มี PC อะดิน้องบอกหน่อยพี่ไม่เคยสมัคร PC เลย <laughs> ถ้าจะปิดก็คงไม่มีคนเติมคือมันเปิดเรื่อยๆครับผม เชื่อพี่เล่นเกมให้สนุกสนานอย่าไปคิดถึงวันปิดครับผมเล่นไปเรื่อยๆเลยมา MC มา MC ปืบปืบ ใบนี้เนี่ยเราเมื่อกี้เราได้พวกอองลีไม่ใช่เราได้บัลลักเราก็เคยได้แล้วบัลลักเคยได้แล้วใครอามานี่ก็เคยได้แล้วแล้วใครอีกก็ไม่รู้หลายๆตัวเหมือนกันครับกองหน้าไป R9 ไป ST บราซิลไม่เอาเปเล่ด้วยนะขอร้องละอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับจะได้ไปถึง 17,000 sub เร็วๆนะครับใครที่ดูอยู่ก็รบกวนด้วยแล้วกันนะครับไป สกดูดดูดปุ๊บปะปุ๊บปะ บุบะบุบะ บราซิลฝรั่งเศสครับกองหน้าเบนเซม่าเหรอ เบนเซม่า เบนเซม่าสองโอ้โหดวงมาดีนะนี่ดวงมาดีนะนี่เป็นเงี้ย stat 116เพราะว่า stat มากสุดของปีนี้คือ117เบนเซม่าอ้าวดวงมาอย่างงี้ก็แก้วแหววดีครับจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห มือทองเลยนะเนี่ยมาอีกแล้วอีกแล้วเหรอ ดวงเฮงเกินไปแล้วเอาละเบนเซม่า23 TY อยากมาได้นะครับพี่บอกให้แค่นั้นแหละอยากมาได้ก็เหมือนที่เมื่อกี้พี่โทรบอกเจมคือไม่ต้องมาใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายมันลุ้นเกินไปตอนนี้การ์ดบวก8เราเหลืออยู่1 2 3 4เหลือ5ใบเราเปิดใบนี้ก่อนแล้วกันครับใบนี้น่าจะออกยากที่สุดแล้วของการ์ดที่เปิดมาทั้งหมดนะครับก็คือมีแคป EBS E21 นั่นแหละ ขอแค่ปีแคปแล้วกันนิ่งๆแล้วกันแอ๊กแอ๊ก6 ถึง 8จุลจุบ หน้ามาการีน่าชัดๆซิกดูส โอ้โหปีครับ โอ้แฟงเดอร์โอ้โหพี่โคตรไม่ชอบเลยแฟงเดอร์บัว ขอบคุณกดติดตามด้วยขอบคุณมากครับน้องภูมิสิรินะครับขอบคุณมากใครกดติดตามมันก็จะขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือการ์ดอยู่4ใบแล้วพี่เอาใบนี้ก่อนละกันการ์ด98เนี่ยเอาล่ะ ID เมื่อกี้ได้ดาวิดชิโนรา ID เมื่อกี้ได้เป็นทางฟาวเลอร์ LN เรียบร้อยแล้ว ID นี้ขอ LN เป็นกาก้าได้ไหมอ่ะกลางลุกกาก้าเมื่อกี้หรือลิวันโดก็ได้เอาขอสักตัวหนึ่ง LN นะให้แบบว่ามันแบบได้ลั่นๆหน่อยแล้วกันครับถ้าสมมติว่า23 TY ออกหรือ LN ออกนี่โอ้โหเจ้าของ ID donate 1แบงค์เทานะครับขำๆไปซิกดูสไป LN ไป โอ้โห LN ก็โอ้แล้วเปาโลฟูเต้ด้วยครับโอ้โหปีกซ้ายจากโปรตุเกสถนัด2เท้าด้วยเปาโลฟูเต้ ไม่เอาดิเพื่อนใบเนี้ยเมื่อกี้ BTB มาละ LL กับ BTB พี่ขอเถอะมาคือเอาง่ายๆ BTB LL FA ใบเนี้ยมันชอบออก3ปีเนี้ยขอ23 TY ให้ได้ลุ้นได้ไหมล่ะ1 2ทุย2วีแล้ว1 2ใบ โอ้โหแล้วเป็น FA แล้วโอ้โหมิเกลวิโลโซครับโอ้โหแล้วโปรตุเกสนี่ full โปรตุเกสได้แล้วนะเนี่ยมิเกลวิโลโซนะใบนี้ไม่ทักทายเราเลยเว้ยเอาละ2ใบสุดท้ายแล้วนะจากบ้านเดอะสตาร์แล้วนะ2ใบสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ถามว่าความคุ้มเนี่ยมีหรือยังยังไม่มีให้เห็นเลยนะตอนนี้คุ้มสุดคือเบนเซม่าคุ้มสุดคือเบนเซม่าแล้วก็เป็นทางด้านกาก้าประมาณเนี้ยตอนนี้เรามีโอ้โหพี่ว่าต่อไปเราก็ต้องเปิดการ์ดใบนี้ต้องเปิดการ์ดใบนี้ของจริงมันต้องดูใบนี้แหละไม่ต้องไปถึงใบสุดท้ายแล้วไม่ขออะไรเยอะเลยกาลีน่าคนบอกมือซ้าย เลียไปก่อนหนึ่งที ไป มือซ้ายไป ปีแคปครับผมปลด เอ้ยบูโน่เหรอบวก8ขอร้อง บวกโอ้ บูโน่ดิครับมาอีกแล้วลั่นอีกแล้วก็บอกแล้วว่า GM แบบไม่เอาใบสุดท้ายขอใบรองสุดท้ายใบรองสุดท้าย เฮ้ย ไม่แผ่วเลยเว้ย เอ้ยก็อยากจะเห็นแบบหนึ่งแบงค์เทาจากเจ้าของไอดีอ่ะคือมันได้เกินล้านล้านแล้วนะเนี่ยตัวตึงกาลีน่าโอ้โหแอคด้วย
Okay.
โอ้โหหนึ่งแบงค์เทาจริงโอ้โหถอดแว่นเลยเฮ้ย ขอบคุณมากครับผมหนึ่งแบงค์เทาจริง เฮ้ยโอ้โห ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆคือเอาตรงนะเปิดได้ตัว500,000 ล้าน600,000พี่ไม่ได้ดีใจแล้วนะทุกวันเนี้ยขอ23 TY ได้ไหมขอ23 TY ได้ไหมขอ23 TY เนี่ยไหนๆโปรตุเกสก็มาแล้วลาเฟลเลเอา TY บวก8ไปเลเอาอะโปรตุเกสอะเอาขอร้องแหละตึงๆหรอปะอย่าไปเดินข้ามถนนนะครับเกินไปจากข่าวเทหนึ่งแล้วมูโน่ย้ายมาบาซ่าแล้วเมื่อ5 นาทีที่แล้ว บาซ่าด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับยูเซบิโอ ronaldo ลาเฟลเลอา ใครก็ได้ถึงกับเฉยๆกับเลเซียเสร็จแล้วครับผู้ชมไม่คือมันเข้าใจไหมว่าทุกไอดีเลยมันเปิดได้ประมาณ 4-5 แสนจนแบบเราชินไปแล้วหรือเปล่าคือล้านล้านเนี่ยมันยังแบบได้ลั่นอะไรอย่างเงี้ยขอร้องละใบสุดท้ายวัดกันที่ใบนี้แหละเอาแม่งวัดกันที่ใบนี้แหละเอามันวัดกันที่ใบนี้แหละเอาแคปมาแล้ว BTB มาแล้ว LL มาแล้ว FA มาแล้วเหลือ LN กับ23 TY เท่านั้น LN นะวะ ronaldo นี่มะนะพี่ได้รีวิวเลวานไหมครับรีวิวเดี๋ยวรอดูได้เลยครับใบแรกคุ้มทีไรใบท้ายเกลือตลอดเอ้ยคุณพูดเกินไปคุณดูนี่ ไป23 TY ไป โอ้โห BTB สเปนครับโอ้โหกลางรับสเปนใครอะ บุสเกตเหรอ โอ้โหบุสเกตอีกโอ้โห เฮ้ยมันล้านล้านจริงมันคุ้มจริงไงเนี่ย อุ้ย บุสเกตอีกแล้วอ่ะโอ้119เลยนะเนี่ย119เลยนะเนี่ย เอาอย่างน้อยมันคือเอาตรงๆไหมคือมันไม่ได้23 TY แต่คือมันได้ตัวแบบดีๆเยอะมากเลยอะแล้วเจ้าของไอดีทำบาซ่าด้วยเจ้าของไอดีทำบาซ่าด้วย คือมันไม่ได้23 TY ก็คือแบบถามว่าเสียใจมันก็เสียใจคือเราอยากได้23 TY สักครั้งหนึ่งไงประเด็นน่ะโอ้โหอ้าวก็ยังดีแหละครับโอ้โหได้บูสเกตมาใบสุดท้ายโอ้โหพี่ว่าได้เยอะเลยนะเนี่ยเงินน่ะตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่วะมี 300,000 กว่าๆมี 400,000 แล้วกันครับได้เงินประมาณ 150,000 ตีกลมๆนะ 150,000 บวก532บวก246บวก216บวกโอ้โหล้านล้านแล้วนะเนี่ย บวก โอ้โหได้มาทั้งหมด 1.2 ล้านล้านน่ะโอ้โห โคตรเยอะโคตรเยอะ 1.2 ล้านล้านโอ้โห123 TY มันไม่มาแต่อย่างนั้นมันก็เป็นตัวอื่นอยู่แล้วกันนะครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันก็ใครที่แบบว่าอยากจะเติมก็ฝากเปิดกิจได้นะครับไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับถ้าใครแบบว่าอยากจะเติมก็คิดดูดีๆแล้วกันมีโอกาสได้มีโอกาสเสียนั่นเองนะครับแล้วถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมสมัคร member ไว้เจอใหม่คลิปหน้า bye ครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ